เนี่ยปะระเนี่ยปะระรสชาติยอดงาเนี่ยมุมนี้ปะราเฮ้ยโอ้โหเนี่ยไม่ติดเอ้ยทำนี้ทไมลูกตาหน้าจะอนี่เดินเรื่อยเสร็จเร่อนี่วันนี้พูดวูบหน่อยเลยเฮ้ยาเนี้โอ้โหเนี่ยมุนี้นี่แหละจบแล้ว 咱东边东边，咱用咱用水，咱好。这边来，这边来。 有拿筐送，嗯，拿筐送，嗯。啊，有得发的没有？嗯。嗯。 you mm -hmm. yêu am okay. yêu kiêng, okay. yêu am okay. yêu kiêng, para bụi, para bụi, cuza to, cuza to, aluio, aluio, son zitaka, son zitaka, kablu pu to, kablu pu to,

เท่าธาตุดาต้าธาตะสีต้าธาตะสีต้านาจายูนานาจอยูนาเดอะวังมุนสีธีเดอะังมีธีธังมุนลาลาธีังมุลาลาจุมภาจุปานองหาคือตาองคาคทีกลางหลัยาทีกลางหลังยางยางสวยยางตา

เนิกูโซอักิวเมียมียเทลาตอตอเออรงละสุโคปนาสีดังสีอาสีเรงงโลเสงกองไายลไลโลซอเนี่ยนิกูโซอากิวเมีเมีย ยัมราตรีช้างนาวิเทงสันสีน้ำกีตาชินีโคจงสมาธิกับเพรียรับรากเยลูเจตีพระาคูเหยืนาอาจาท่าโตอมตโต รูทูโจาตโตอสังาังสุนดานิสันสีโเจคอคัมเนอโกคราคัมโกคาักนััมอกััโกอิงเรียโกวเมนะพาลาท่าโตเมโต รูปทูโกจตโตสนจงนาสจงนารัธราธารธาราธาวิรุักาวิรุลกาวิรุเคาวกอุมาจโจอากาอากกุสาวุนอินตมะคาอินตมะคา

Akyu mya-mya, Yang lakta-tata, Wasung kri, Saksi hantam, Nyi, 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 nyi,